สี่ข้อที่คุณจะได้เรียนรู้เมื่ออายุคุณเข้าเลขสามนำหน้า แต่คนส่วนมากก็ยังเข้าไม่ถึงข้อที่สี่นะครับ เริ่มจากข้อแรกอย่าเสียเวลาหรือเสียดายคนที่เดินออกไปจากชีวิตคุณ แล้วจงใส่ใจกับคนที่ยังเลือกอยู่ต่อในชีวิตคุณจะดีกว่า จงให้ค่ากับคนที่เห็นค่าในตัวคุณ แล้วอย่ามัวมองหาใครที่อยู่ในอดีต จนทำให้คุณลืมคนในปัจจุบัน ก่อนที่คนดีคนนั้นจะกลายเป็นอดีตของคุณไปอีกคนครับ ข้อที่สอง การที่คุณเป็นคนดีนั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่การที่คุณเป็นคนดีเกินไป บางครั้งก็ทำให้คุณและคนที่คุณรักต้องสูญเสีย การให้คนอื่นเป็นเรื่องที่ดี แต่คุณต้องดูว่าบางครั้งคุณให้เกินตัว ให้จนระรานตัวเอง หรือระรานคนที่เรารักหรือเปล่า จงให้แต่พอดี แล้วชีวิตคุณจะดีพอ ข้อที่สาม น้ำใจของคุณไม่ได้ไร้ขีดจำกัด ฉะนั้นการเลือกคนที่คู่ควรกับน้ำใจของคุณไว้ในชีวิตเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ โปรดจำไว้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่คู่ควรกับความดีของคุณ กระทั่งความหวังดีที่ไปแนะนำใครบางคน สำหรับคนบางคนที่ต้องการ มันเหมือน จี พี เอส นำทางในชีวิตเขา กับบางคนที่เขาไม่ต้องการ เมื่อคุณแนะนำเขา เขาจะหาว่าคุณเสือกเปล่าๆ ข้อที่สี่ ข้อสุดท้าย ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณจนถึงปัจจุบัน ล้วนพาตัวคุณไปสู่จุดที่ดีที่สุดเสมอ ตราบใดที่คุณยังไม่ยอมแพ้และไม่ลดละ ทุกๆคำปฏิเสธจะรวมกันเป็นการยอมรับและชมเชย ทุกๆการหลงทางมักจะนำนักเดินทางไปสู่การค้นพบ ทุกๆความพ่ายแพ้จะรวมกันนำไปสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ อย่าตัดสินช่วงเวลาที่เหลือในชีวิตทั้งหมดของคุณว่ามันไม่ดี จากวันแย่ๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน สักวันหนึ่งคุณจะพบว่าคุณพาร่างกายบอบช้ำไปได้ไกลพอจนเจอสถานที่ที่คุณใฝ่ฝันอยากจะอยู่และอยากจะเป็น จงสู้ให้หนัก เรียนรู้และพัฒนาเลือกที่จะมีความสุขระหว่างทางให้ได้มากพอๆกับที่คุณมีความหวังว่าจะไปสู่ปลายทาง คุณเชื่อไหมครับ ข้อความแบบนี้จะไปถึงแค่ใครบางคนเท่านั้น ใน หนึ่งพัน คนที่ดูอาจจะมีแค่ร้อยคนที่สนใจฟังแล้วไม่เลื่อนผ่าน ในร้อยคนที่ตัดสินใจฟัง อาจจะมีแค่สิบคนเท่านั้นที่ตัดสินใจฟังจนจบ ในสิบคนที่ตั้งใจฟัง อาจจะมีแค่คนเดียวที่ซาบซึ้งกับมัน และตัดสินใจไม่ยอมแพ้ในชีวิต ถ้าคุณเป็นคนคนนั้น ผมก็มีความสุขแล้วครับ ที่ผมได้ใช้ช่องนี้ในการมาเล่าต่อ และส่งต่อแรงบันดาลใจ ถ้าคุณคิดว่าบทความนี้ดี อย่าให้มันตายไปกับคุณ หากคุณมีคนรู้จักที่ต้องการกำลังใจ แชร์บทความนี้ไปให้เขาครับ จงส่งมันออกไป เหมือนกับที่ผมเลือกที่จะฟังและแปลเป็นภาษาไทย แล้วเอามาเล่าให้ทุกๆคนฟัง แล้วเจอกันใหม่ในแรงบันดาลใจคลิปหน้าครับ